วันนี้บอลเยอะวิเคราะห์ยังไงให้ได้เงิน นี่เลยโปรแกรมช่วยวิเคราะห์บอลวิเคราะห์จากสถิติจริงๆ วิเคราะห์ได้ทุกคู่ไม่ล็อกผลแม่นยำ 80% เลยนะครับ การใช้งานก็ง่ายนิดเดียวนะ เพียงไปดูสถิติ 5 นัดหลังสุดแค่นั้น แล้วก็เอามากรอกแล้วก็กรอกอันดับกรอกคะแนนกรอกทีมต่อรองกรอกราคากรอกราคาสูงต่ำแล้วก็กดวิเคราะห์เพียงเท่านี้เราก็จะได้ผลการคำนวณออกมา ซึ่งแม่นยำถึง 80% นะครับ ครบจบในที่เดียวนะครับ มีทั้งสูตรทีเด็ดประจำวัน แล้วก็ยังมีแอปสำหรับมือถือ Android อีกนะ ใครที่สนใจโปรแกรมตัวนี้นะครับ ก็ลองเลย ทัก Facebook มาที่สูตรโปรแกรมวิเคราะห์บอลนะครับ สูตรโปรแกรมวิเคราะห์บอลหรือว่าจะคลิกลิงก์ด้านล่างก็ได้นะครับ ทักเข้ามาเลย ลองได้
ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ เป็นยังไงวันนี้ก็กลับมาเจอกับผมอีกเช่นเคยนะนี่ก็เรียกได้ว่า comeback กลับมาแล้วนะครับกับรายการบอลทบครบได้นะครับหรือว่าบอลทวีนั่นเองนะ by น้องตุ่นน้อยหรือว่าเซียนตุ่นนั่นเองนะ หลังจากที่ห่างหายจากวงการไปนานนะครับผมโอ้เส้นเสียงนี่ค่อนข้างมีปัญหานะแล้วก็มีปัญหาส่วนตัวนิดหน่อยนะครับวันนี้นี่ก็ comeback กลับมาแล้วนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องของน้องตุ่นน้อยด้วยนะก็จะเป็นรายการวิเคราะห์ฟุตบอลนะครับผมประจำวันเนี่ยว่ามีคู่ไหนที่น่าสนใจกันบ้างนะในแต่ละวันนะครับผมก็เราจะลงทุนกันด้วยกันทั้งหมด3ไม้นะคนไหนสนใจก็ ติดตามกันได้นะครับแล้วก็คนไหนเนี่ยที่อยากได้เป็นพวกฟุตบอลสดตลอดเวลานะครับผมเรียกได้ว่าสูงต่ำดำขาวมีหมดเลยนะก็สามารถคลิกมาตามและแอดได้เช่นเดียวกันนะครับผมก็จะมีกลุ่ม VIP ของพวกพี่ป๊อปพี่ปาล์มอยู่ด้วยนะ ก็ฝากมาแจ้งข่าวประชาสัมพันธ์นะครับแล้วก็คนไหนเนี่ย ที่คิดว่าผมเนี่ยหายไปไหนนะก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับที่ว่าทักเข้ามาสอบถามเข้ามานะแต่ผมก็มีติดใจอยู่อย่างนึงนะครับผมคือทักเข้ามาสอบถามว่าเป็นยังไงบ้างดีขึ้นหรือยังดีขึ้นหรือยังเราก็ได้แต่นั่งสงสัยกับตัวเองนะเฮ้ยเมื่อก่อนกูเลวมากขนาดนั้นเลยเหรอแฮ่ <laughs> ก็กลับมาแล้วนะครับผม ก็นะ อย่างที่ใครรู้กันนะครับผมแหมช่วงบอลเยอะๆมึงก็ไม่โผล่มาใช่ไหมช่วงนี้บอลไม่มีมึงโผล่มาเศร้าถูกวันเลยนะ ก็อย่างที่รู้กันนะครับคือ ตามกระแสเนี่ยตุ่นจะไม่ค่อยมานะครับผมวันไหนเงียบๆเนี่ยตุ่นก็จะโผล่มาออกมาจากรูนะ วันนี้ก็มีฟุตบอลมาฝากเช่นเคยนะครับ3คู่นะมาดูกันว่าจะมีคู่ไหนที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ คู่แรกนี่ก็เป็นฟุตบอลดิวิชั่น 2 ของรัสเซียนะทำการแข่งขันกันในเวลา 20 นาฬิกาของบ้านเรานะครับหรือว่า 2 ทุ่มนั่นเองนะเป็นการพบกันระหว่าง Dynamo Bryansk นะครับผม Dynamo Bryansk นะไม่ใช่ BRJ สิโหไปแจ๊ะซะแล้ว Dynamo Bryansk นะเจอกับซาโวต อีวาเกียเบลรูตนะครับผมคู่นี้นี่ก็เจ้าบ้านเนี่ยมี 29 แต้มนะอยู่อันดับที่ 3 ในตารางคะแนนส่วนทีมเยือนเนี่ยเรียกได้ว่าฟอร์มคู่ขี้ดูดีสูสีกันเลยนะอยู่อันดับที่ 4 ในตารางคะแนนนะครับมีแต้มเท่ากันเลยนะ29 แต้มเท่ากัน แล้วก็ดูจากฟอร์มหลังสุดเนี่ยทีมเยือนเนี่ยค่อนข้างร้อนแรงเลยนะ ชนะ 4 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ 1 เท่านั้นเองนะครับส่วนเจ้าบ้านเนี่ยเรียกได้ว่ากระท่อนกระแท่นกว่านะเสมอ 1แพ้ 1 เสมอ 3 แล้วก็ชนะ 2 เท่านั้นเองนะครับผม แต่ดูจากฟอร์มโดยรวมแล้วนะครับผมเล่นในบ้านเนี่ยค่อนข้างไว้ใจได้เลยนะสำหรับ Dynamo Bryansk นะครับผมทีมนี้ก็เลยขอมองไปที่ Dynamo Bryansk นะวันนี้จะเปิดบ้านเอาชนะซาโลส อีวาเกียเบลรูตไปได้นะครับไม้แรกก็เลยขอมองไปที่เจ้าบ้าน Bryansk นะ ส่วนคู่ที่2นะครับก็ยังอยู่ที่ฟุตบอลรัสเซียดิวิชั่น2เช่นเคยนะครับทำการแข่งขันกันในเวลา 4 ทุ่มนะทำไม้แรกเนี่ย Bryansk มันโดนใช่ไหมมาดูที่คู่นี้กันบ้างเป็นการพบกันระหว่าง ตอร์ปิโดวลาดิเมียร์นะครับผมเจอกับ FC โอลิมโดโกลพุตนี่2โอ้โหชื่อทีมแม่งยังมีทีม2ทีม1อีกนะคู่นี้นี่ก็มาดูฟอร์มกันหน่อยนะตอร์ปิโดฟลาดิเมียร์เนี่ยอยู่อันดับบ๊วยเลยนะครับผมอยู่อันดับที่10มีอยู่12แต้มเท่านั้นเองนะผลงานของพวกเขานี่ก็แบ่งเป็นชนะ1เสมอ1แล้วก็แพ้ไปซะ4ส่วนทีมเยือนเนี่ยค่อนข้างดีกว่านะสำหรับโอลิมโดโกพรุตนี่ทรูนะครับผม มีเอาชนะได้1แพ้ไป2แล้วก็เสมอ3นะดีขึ้นมานิดนึงมี16แต้มนะครับผมผลงานที่เจอกันมาเนี่ยก็จะเป็นเจ้าบ้าน นะแพ้ไป 3-1 นะครับผม FC โอลิมนี่ก็ทำได้ดีกว่านะดูจากฟอร์มโดยรวมแล้วเนี่ยผมไปไล่ดูสถิตินะครับผมเจ้าบ้านเนี่ย ตอร์ปิโดฟลาดิเมียร์เนี่ยค่อนข้างจะเละนะครับผม ยุ่ย ต้องบอกอย่างนี้นะคู่นี้ก็เลยขอมองวิธีทีมเยือนแล้วกันนะสำหรับ FC โอลิมโดโกลพุตนี่2นะครับผมวันนี้เนี่ยจะบุกมาเอาชนะตอร์ปิโดฟลาดิเมียร์ไปได้นะเนื่องจากเจ้าบ้านเนี่ยโอ้โหผลงานค่อนข้างจะ ผุพังเป็นอย่างยิ่งนะนี่ก็เป็นทัศนะ2ไม้นะครับส่วนไม้สุดท้ายนะคนไหนอยากได้นะครับก็ทักเข้ามาใน LINE แอดได้เลยนะเดี๋ยวผมจะไปดูมาให้นะเดี๋ยวจะเอามาบอกกันนะครับยังไงก็ฝากทักทายเข้ามาได้นะคนไหนที่เป็นสนใจคอฟุตบอลเหมือนกันนะครับมีอะไรก็เข้ามาพูดคุยกับผมได้แล้วก็ไว้เจอกันใหม่แล้วกันนะครับคลิปหน้านะนี่ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะ comeback นะครับไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับช่องน้องตุ่นน้อยด้วยนะฝากไว้ด้วย2ทีมวันนี้ไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ไปแล้วนะครับสวัสดี
บอลทวีจัดเต็มทุกลีก คัดสรรมาให้ครบ กดเดี่ยวกดสเต็ป จัดเต็มทุกทัศนะ พร้อมกลุ่ม VIP กินเต็มทุกบิล ราคาดีน้ำไม่มีล้น วิเคราะห์ให้ทุกวัน แล้วเจอกันครับ